มอเตอร์ทริเวีย สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสได้เข้าร่วมงาน BMW Beyond Electric ทดลองขับรถไฟฟ้าหลายรุ่นของ BMW โดยมีไฮไลท์อยู่ที่รถที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานอย่าง i5 ทั้ง 2 รุ่นย่อย คือ i5 eDrive 40 M Sport และ i5 M60 xDrive งานนี้จัดขึ้นที่สนามปทุมธานี สปีดเวย์ครับ ช่วงเช้าได้รับเกียรติจากคุณโอภาส นพพรพิทักษ์ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารกิจการองค์กร BMW Group ประเทศไทย กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน และสรุปข้อมูลรายละเอียดของ i5 ไว้อย่างครบถ้วน จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมกันครับ
นั่นก็คือตัว i5 ที่มีทั้งแบบขับสบายๆ หรือจะขับแบบเอาสนุกนะครับ สไตล์ M Performance ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ M60 xDrive เนี่ยจะได้มอเตอร์ข้างหน้ามาด้วยเท่ากับเป็น Dual Motor นะครับ ซึ่งตัวมอเตอร์ข้างหน้าเนี่ยก็คือ 900 1 192 กิโลวัตต์หรือ 261 แรงม้านะครับ พอมาดูเรื่องแบตเตอรี่ gen นี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยใช้แบตเตอรี่ Gen 5 นะครับ ซึ่งใช้ในตัว i7 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัว Technical Data นะครับ ก็เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าในตัวของตัว eDrive 40 เนี่ยใช้มอเตอร์หลังตัวเดียวนะครับ ก็คือที่ 340 แรงม้า แต่พอมาเป็นตัว M60 xDrive เนี่ยรวม 2 มอเตอร์ทั้งหน้าและหลังเนี่ยจะให้ความแรงอยู่ที่ 601 แรงม้านะครับ ในส่วนของ0ถึง100นะครับ ต่างกันพอสมควรนะครับ เรามาพูดถึงที่ตัวแรงเลยดีกว่าก็คือที่ 3.8 วินาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยในการขับขี่เนี่ยก็จะได้ลองดูว่าในการเร่งตัวออกไปเนี่ย 3.8 วินาทีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะครับ ส่วนตัว eDrive 40 เนี่ยจะช้าหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็นมอเตอร์หลังตัวเดียวนะครับ ก็ 6 วินาที ส่วนสำคัญก็คือตัว range มากกว่าที่ผมอยาก จะพูดถึงนะครับ ถ้าขับขี่ในปกติแล้วเนี่ยแล้วเราใช้โหมดหลาย ๆ โหมดที่ไม่ว่าจะเป็นโหมด efficient โหมด personal เนี่ยนะครับ range ของมันที่จะได้เนี่ยตาม cycle ของ WLTP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 580 กิโลนะครับสำหรับตัว eDrive 40 เพียงพอต่อการไปทำธุระนะครับ ในส่วนของตัว M60 xDrive นะครับ เนื่องจากเป็นมอเตอร์คู่หน้าหลังนะครับ ก็ตัว range ก็จะลดลงเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะกว่านะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 450-500 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ส่วน power consumption เนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายในสไลด์ถัดๆไปนะครับ ว่าตัว power consumption ของมันเนี่ยมันดียังไงแล้วสามารถ realize ได้ในการขับขี่ในชีวิตจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแต่งหรือไม่แต่งตัวคาร์บอนนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกระจกมองข้างของ M นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ kidney grille เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีไฟล้อมนะครับ ก็เหมือนกับพวก i7 นะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์หลังหรือว่า M diffuser เนี่ยก็จะเป็นสไตล์สีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นสี เขาเรียกว่าเป็น ใช้สีดำเนี่ยตกแต่งภายในตัวโคมไฟหน้านะครับ ให้อารมณ์ ดุและสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเราขับรถตอนยามโพล้เพล้หรือกลางคืนเนี่ยนะครับ ก็จะโดดเด่นด้วยตัว Iconic Glow ที่ล้อมกรอบด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว eDrive 40 หรือจะเป็นตัว M60 xDrive ก็จะได้ฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวกระจังหน้าของตัว M60 xDrive เนี่ยจะมีแบชตัว M อยู่ข้างหน้านะครับ หน้าตาจะต่างกัน ถ้าไปดูตัว eDrive 40 เนี่ยก็จะแต่งด้วยตัวสีออกเงินเงินนะครับ ก็จะให้ลักษณะเหมือนคล้ายๆ kidney grille ของรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ในส่วนของภายในอันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนึง ทันทีที่วันนี้พี่ๆทุกคนเนี่ยเข้าไปนั่งในรถนะครับสำหรับตัว M60 xDrive นะครับ สังเกตได้ง่ายเลยครับ พวงมาลัยจะมีตัว mark สีแดงอยู่นะครับ ตรงที่ 12 นาฬิกานะครับ บ่งบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยคือตัว i5 M60 xDrive นะครับ หน้าจอหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสไตล์ของ M นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์หรือว่าวิธีการแสดงข้อมูลนะครับ ก็จะเฉพาะเจาะจงสำหรับในรุ่น M60 xDrive นะครับ ในส่วนของSound System ก็จะเป็น Bowers and Wilkins แต่วันนี้เข้าใจว่าทุกคนคงไม่มีเวลานั่งฟังเพลงนะครับ เพราะว่าจะต้องลง track นะครับ แต่ถ้ามีเวลาอยากจะให้ลองฟัง ในเสียงของเครื่องตัว amplifier ของตัว Bowers and Wilkins นะครับ ถ้าเรา pair กับ Bluetooth กับมือถือเนี่ย แล้วเราลองเปิดเพลงฟังดูจะค้นพบว่ามันไม่ได้แค่ขับมันอย่างเดียว แต่ว่าสุนทรียภาพในการขับขี่เวลาเราเปิดเพลงฟังขับรถไปด้วย เปิดเพลงฟังที่เราชอบไปด้วยเนี่ยมันฟินแค่ไหนนะครับ ในส่วนของเบาะหนังนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเลยเนี่ยจะได้เป็นตัว M60 xDrive เนี่ยจะเป็น Leather Merino นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว eDrive 40 เนี่ยความพิเศษของมันก็คือมันใช้ Leather เราเรียกว่าหนัง Veganza นะครับ ก็คือ หนังวีแกนนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเราช่วยลด Carbon Footprint นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการขับขี่บ้างครับ ตัวชัสซีนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว Adaptive Suspension Professional นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยดู vibration หรืออ่านความเร็ว speed ความเร็วของตัวรถนะครับ เพื่อให้ได้ comfort ที่ดีที่สุดในการขับขี่นะครับ ในส่วนของตรงล้อหลังเนี่ยมันก็มีมาพร้อมกับฟังก์ชันตัว Integral Active Steering นั่นคือสามารถบิดได้นะครับประมาณ 3 องศานะครับ เพื่อให้ โดยในเวลาขับขี่ความเร็วต่ำเนี่ยให้วงเลี้ยวที่แคบลงนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยการเปลี่ยนเลนหรือการ หักเลี้ยวแบบกระทันหันเนี่ยมันจะไม่ลดอาการโยนของตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวรถทั้งสองตัว M60 xDrive นะครับจะมากับ M Sport Brake System นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของระบบต่างๆ อย่างที่ผมบอกครับว่าตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก Rear Air Suspension ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นแบบช่วงล่างถุงลมนะครับ ในส่วนของตัว ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Integral Active Steering นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวข้างหน้านะครับ ที่เป็น front strut เป็นแบบ Double Wishbone นะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของชัสซีในการขับขี่เนี่ยแบตเตอรี่มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางทั้งเพลาหน้าและเพลาหลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ย CG จะอยู่ค่อนข้างต่ำมาก ถ้าพูดถึงเรื่อง aerodynamics นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี flap อยู่ข้างล่างนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ 8-9 ระดับนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะคำนวณเองว่าช่วงไหนจะเอาลมเนี่ย flow เข้าไป และช่วงไหนที่จะปิดเพื่อให้ aerodynamic มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งในแต่ละจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตรง air curtain ด้านข้างนะครับ ด้านออกมาตรงแถวซุ้มล้อนะครับ หรือแม้กระทั่งลมที่ flow ผ่าน underbody เนี่ย แต่ละจุดล้วนช่วยลด พลังงาน นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยถ้ามันมีค่า ถ้ารถมันลู่ลมได้มากขึ้นนะครับ การใช้พลังงานไฟฟ้าก็จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราเก็บทุกเม็ดนะครับ ในส่วนของวิศวกร ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Max Range Function นะครับ ฟังก์ชันนี้ มีในคันนี้ไม่ได้เรียกอะไรนะมาตอบ pain point ของการใช้รถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะบางทีเนี่ยเราใช้อยู่เกิดไปเจอตู้สถานีชาร์จที่มันปิดหรือมันเสีย อันนี้เราอาจจะเจอบ่อยนะครับบางครั้ง ถ้าเราใช้ max range function เนี่ยอยู่ดีๆ มันจะปรับ ค่าของแบตเตอรี่เนี่ยให้เราสามารถระยะทางเพิ่มระยะทางการขับขี่ได้เพิ่มขึ้นประมาณ 25% นะครับ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเร็วที่ limit นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถไปให้เราไปได้ไกลขึ้นนะครับ เราก็ต้องขับช้าลงเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เราต้อง แลกกับตรงนี้ไปนะครับ แต่ตัวนี้มีฟังก์ชันนี้มาซึ่งผู้ขับขี่สามารถกดฟังก์ชันนี้ได้เพื่อเพิ่มระยะทางนะครับ อย่างน้อยก็คลายความกังวล 25%เนี่ย ถ้าเรา range เหลือ 100 กิโล เราสามารถเพิ่มอีก 25 ประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ มันทำให้คลายความกังวลค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของตัว Max Performance Charging นะครับ อย่างที่เราได้เคยอ่านไปใน Spec Sheet ของตัว i5 เนี่ย ตัวนี้มันรับได้ 205 กิโลวัตต์นะครับ ตัว 205 กิโลวัตต์เนี่ย มันจะกราฟมันจะวิ่ง curve ไปตั้งแต่ศูนย์เกือบเกือบศูนย์นะครับ จนถึงประมาณ 50%หลังจากนั้นค่อยๆ drop ลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีมากสำหรับการใช้รถที่บางทีเรามีเวลาสั้นนะครับ แต่เราอยากจะชาร์จรถแค่แป๊บเดียว 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ การชาร์จรถเนี่ย หลายๆหลาย ๆ ครั้งน่ะเวลาเราชาร์จรถปุ๊บครั้งแรกเนี่ยเราจะเห็นที่ peak performance ของมันเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันจะ drop ค่อนข้างเร็ว แต่ในส่วนของ i5 สิ่งที่มันพิเศษก็คือว่าไม่ว่าพี่จะชาร์จตั้งแต่ 10% 30%หรือประมาณ 50%พี่จะเจอตัว 205 กิโลวัตต์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆ drop ลงไปตามมาตรฐานของการชาร์จ ของรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงผมเรียกว่าเป็น multi stage ก็แล้วกันนะครับ ตัวการที่ชาร์จแล้วสามารถเจอ 205 กิโลวัตต์ได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นจนถึงประมาณ 50 กิ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำหรับคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยชอบ เพราะถ้าเจอตู้แรงๆเนี่ยมันอัดไฟได้เร็วนะครับ
เรามาดูกันว่ามี station อะไรบ้างนะครับ เราจะแบ่งเป็นส่วนของการขับทั้งหมดด้วยกันเนี่ย3 station หลักๆนะครับ ก็คือว่าทางซ้ายสุดที่ใช้ไส้ในของสนามมี launch control ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองดูว่ารถสั่นสะท้านมันเป็นยังไงนะครับ launch control ตรงนี้เราสามารถทำ handling course ได้ก็จะเป็นi5 ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 3 คันที่ท่านขับได้ มี 41 แล้วก็ M60 2 คัน ก็คือไฮไลท์มันอยู่ที่ M60 นั่นเองนะครับงั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เล่นเป็นวงกลมนะครับ สาดน้ำมาหน่อยระหว่างที่ท่านรอทำคอนเทนต์ ตรงนี้จะเป็นใช้ i4 ตัว 35 นะครับ ซึ่งเราจะลองทั้ง 3 ระบบ เพราะว่า ตอนที่เราไปบุรีรัมย์ไม่มีโอกาสนะครับ ก็คือจะมีการระบบที่ปิดทั้งหมด เปิดที่เรียกว่า traction กับ on ทั้งหมดเนี่ยระบบมันเข้ามาทำงานยังไงบ้างในตัว i4 อันนี้ก็มีให้เล่น มีเวลาพอสมควรถ้าท่านไหนอยากลองดริฟต์รถไฟฟ้าเล่นก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็บอกแล้วมีทั้งสาระและบันเทิงครบวันนี้ครับแน่นอนก็จะมี station slalom ของ IS ก็คือ Integral Active Steering นะครับ ซึ่ง Integral Active Steering ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือหมายว่าการทำงานของมันไวขึ้น เมื่อก่อนมันต้อง เคลื่อนไปสักพักหนึ่งกว่ามันจะเลี้ยวทั้งสี่ล้อ อันนี้คือแค่ล้อเริ่มหมุนหรือกับที่บางทีมันก็เลี้ยวแล้วอย่าง i7 เนี่ยถ้าเราหันพวงมาลัยเข้าเกียร์ D จะเห็นว่าล้อมันขยับแล้ว เมื่อก่อนไม่ขยับ เมื่อก่อนเราต้องวิ่ง slalom ก่อนถูกไหมครับงั้นเนี่ยเราจะใช้ i7 2 คัน คือรถที่ใหญ่ที่สุดลองดูว่าให้เห็นภาพชัดเจนว่า Integral Active Steering มันเป็นส่วนหนึ่งของรถ ไม่ว่าจะเป็นจริงๆ i5 มันมีทั้งคันที่ขับ 4 ก็คือตัว 50ตัว M60 แล้วก็ขับหลัง มันมีเลี้ยว 4 ล้อทั้งคู่ นะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นเพลาต่อคือมันเป็นไฟฟ้าสั่งหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันในเราใช้ i7 เป็นตัว demo แล้วกันนะครับ ลองดูว่า ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างนะครับในการขับ มันก็จะมี3 station ที่เกี่ยวกับการขับ marking ในสนามคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ มีเลี้ยว มีทางเข้าประตู มีจุดเบรก มีจุดสตาร์ทตามปกติ นะครับ
เป็น station ที่ดูในเรื่องของระบบ Integral Active Steering นะครับ หรือระบบเลี้ยวช่วยเลี้ยวสี่ล้อนั่นเองนะครับ ก็ station ของเราก็จะจำลองไว้ในสถานการณ์ต่างๆ บนท้องถนนนะครับ ซึ่งไปในช่วงแรกเนี่ยจะเป็น lane change นะครับ เหมือนเราขับขี่มาด้วยความเร็วแล้วเราเกิดเปลี่ยนเลนเนี่ย ถ้าความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อหลังเขาจะเลี้ยวช่วยเลี้ยวไปในทิศทางเดียวกันกับล้อหน้านะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยพยายามขับให้ความเร็วถึงสักประมาณ 70 นะครับ ซึ่งจากถ้ากดเต็มที่เลยจากจุดสตาร์ทเนี่ย มันก็จะได้ประมาณ 70 หน่อยๆ ก็คือสามารถลองในเรื่องระบบเลี้ยวสี่ล้อด้านหลังพอดีนะครับ หลังจากนั้นออกไปจาก lane change รบกวนทุกท่านแตะเบรกหนักๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าต่อไปมันจะเป็นโค้งซ้ายเลยนะครับ ช่วงโค้งซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ความเร็วมากนะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยวไป หลังจากนั้นออกจากโค้งมาเราจะเจอกับ slalom นะครับที่ตั้งดักเราอยู่นะครับ ซึ่งความพิเศษของ slalom นี้ก็คือมันจะแคบนั่นเองนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ลองความคล่องตัวนะครับ รถคันใหญ่ๆ ยาวๆแบบ i7 นะครับ สามารถเลี้ยวผ่านที่ต่างๆไปได้แบบคล่องตัวนะครับ ซึ่งถ้าความเร็วไม่เกิน 60 นะครับ ล้อหลังเขาจะช่วยเลี้ยวในทิศทางตรงกันข้ามกัน เพื่อให้รถเลี้ยวแบบรถคันเล็กๆเลยนะครับคล่องตัวมากช่วงสุดท้ายจะใช้ความเร็วแค่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจำลองว่าเราเข้าไปในซอยหรือว่าเป็นที่แคบๆที่เราต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับระบบนี้ล้อช่วยเลี้ยวสี่ล้อเนี่ยจะมีผลมากๆนะครับในระบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะลองว่ามองด้วยตาเปล่าอาจจะดูเหมือนเลี้ยวไม่พ้นนะครับแต่พอมีระบบ Integral Active Steering เข้ามามันจะช่วยได้ดีมากโอเคครับขั้นละ3รอบนะครับโดยในแต่ละรอบก็สามารถเลือกเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม My Mode ที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับหลังจากนั้นก็มันเลือกโหมดต่างๆที่บริเวณหน้าจอได้นะครับ อย่างนี้ผมไปแบบธรรมดาแล้วกันครับ จากจุดนี้นะครับกดไปเลยเต็มที่นะครับถึงไพลอนน้ำเงินคู่แรกความเร็วจะประมาณ70กว่าๆก็ให้เรายกคันเร่งเพื่อเตรียมตัวเปลี่ยนเลนได้นะครับ ยกคันเร่งครับเลี้ยวเปลี่ยนเลนครับ แล้วก็ออกมาจาก lane change เบรกหนักนิดนึงครับ ช่วงนี้ใช้ความเร็วประมาณสัก20กว่าๆประมาณ30นะครับ แล้วก็มาเข้า gate ที่เป็นไพลอนตั้งสีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นเข้า slalom สังเกตว่ามันจะค่อนข้างแคบนะครับความเร็วจะได้แค่ประมาณ30กว่าๆครับ จังหวะนี้ถ้าเกิดล้อไม่มีระบบช่วยเนี่ยเลี้ยวยากมากครับมันแคบเพราะว่ารถเราใหญ่และคันยาวมาก
รู้สึกได้เลยว่าล้อหลัง
รู้สึกว่าท้ายบิดๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ส่วนนี้ก็จะแคบๆเลยครับลองตีวงนิดนึงนะครับเข้าผ่านช่องที่เป็น gate น้ำเงินนะครับหลังจากนั้นก็ซ้ายสุดได้เลยครับเพื่อเข้าอีก gate หนึ่งนะครับ ก็จะค่อนข้างแคบนิดนึง แล้วก็เข้าขวาสุดนะครับเพื่อไปอีก gate ด้านขวาครับ
อย่างเงี้ยหลงแน่นอน
<laughs> อาจจะไม่หลงครับแต่ว่าถ้ากะจังหวะไม่ดีก็อาจจะโดนกันนิดหน่อยครับ
2 วิ
<laughs> แล้วกลับมาจอดอันนี้คือจบเสร็จสิ้น1รอบครับ ก็จะได้วิ่งทั้งหมด3รอบครับ
โอเคนะครับแรกพร้อมแล้วออกตัวได้เลยครับ
เฮีย งง มันไม่น่าจะใช่
ก็คือสถานีเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปลองแก้อาการรถหมุนดูนะคะ แล้วก็ไปดูว่าDSC off DSC on หรือว่าการเปิด traction แค่ครึ่งระบบเนี่ย มันช่วยในเรื่องของการขับขี่เรายังไง ก็คือเป็น DSC off 1 รอบ DSC on 1 รอบ นะคะ เราจะมาจอดรอตรงนี้ทุกครั้งนะคะ จอดรอเสมอ วิธีการเข้าสถานีอะค่ะ เราจะเข้าไปด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ รอบแรกแอนจะเป็น DSC off แล้วปล่อยให้รถหมุนเลยนะคะ โอเค วิธีการปิด
แล้ว
DSC กดปุ่มนี้ค่ะ เป็นรถลื่นไถล
แล้วมันจะสัญลักษณ์มันขึ้นไง
ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นที่หน้าจอ แล้วก็กด off
อืม
โอเค รอบแรกปล่อยรถหมุนนะคะ เข้าไปความเร็ว 20 พอเริ่มเข้าวงกลมปุ๊บ หักขวา full lock แบบนี้นะคะ แล้วก็kick down คันเร่งไปเลย กดจุ่มไปเลยค่ะ ให้รถมันหมุนไปเลย ค่ะ โอเคไป
แล้วแต่แอนเลยครับ
โอเคค่ะ โอเค ความเร็วประมาณ 20 เลี้ยวเข้าไป หักขวา full lock จุ่ม ก็คือให้รถมันหมุนแบบนี้ไปเลยนะคะ รอบแรก
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มา ต่อท้าย คราวนี้เราจะไปเป็นแบบ DSC on เต็มระบบเลยนะคะ วิธีการเปิดก็เหมือนเดิม กดปุ๊บ แล้วก็ขึ้น on กด on นะคะ แต่เดี๋ยวแอนจะนั่งไปด้วยทุกรอบอยู่แล้ว แอนจะคอยกดให้ วิธีการเข้าเหมือนกันเลยค่ะ ความเร็ว 20 พอเข้าไปหักขวา full lock ปุ๊บ กระทืบคันเร่งไปเลย จุ่มค้างไว้เลยนะคะ แล้วก็ลองดูว่าระบบเมื่อ DSC on อ่ะ มันช่วยเรายังไงนะคะ
อืม
โอเค เข้าไปความเร็ว 20 หักขวา full lock จุ่ม นะคะ รถมันจะไม่หมุนให้ รถมันจะพยายามเกาะอยู่ในโค้งให้
อืม
ค่ะ ก็คือระบบมันช่วยเราทำงาน
ตอนนี้ครับเคลื่อนตัวตามมาเลย ขอสังเกตตำแหน่งไพลอนครับสีแดงล้มชี้ไปทางขวาให้เราไปทางขวาก่อนนะครับแล้วก็ซ้ายนะครับ ตอนนี้ครับตามกันมาใกล้ๆเลยครับ ลองจดจำเส้นทางให้ดีนะครับบอกเลยว่าเรามีเวลาในการขับน้อยมากๆต้องจำเส้นทางให้ดีนะครับ สังเกตนะฮะจุดที่เราต้องการให้ขับผ่านนะฮะจะเป็นไพลอนสีฟ้านะครับ2ตัวซ้ายขวา จากนั้นครับตรงมาจะเจอไพลอนสีแดงนะฮะ2ตัวแต่ว่าตอนนี้มันล้มอยู่ตัวหนึ่งก็คือจุดเบรกนะฮะต้องทำการแตะเบรกเพื่อชะลอความเร็วนะครับ เน้นย้ำนะครับตรงนี้เป็นโค้งกว้างนะครับจังหวะที่เลี้ยวโค้งอยู่อย่าเพิ่งรีบกดคันเร่งนะเนื่องจากรถของเราค่อนข้างแรงนะครับ ต้องรอให้พวงมาลัยเนี่ยคืนตรงออกจากทางโค้งก่อนนะครับแล้วค่อยกดคันเร่งในทางตรงเท่านั้นนะครับ จากนั้นครับไพลอน2ตัวแตะเบรกอีก1ครั้งครับเตรียมตัวเข้าโค้งซ้ายนะครับ ใช้ความระมัดระวังเช่นเคยนะเนื่องจากว่าถ้าหลุดไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหญ้ามันจะถลายไปเรื่อยๆฮะ อันตรายนะฮะ พอจากโค้งซ้ายมาครับจะเป็นการจำลองในเรื่องของการเปลี่ยนเลนแบบฉุกเฉินนะครับความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พยายามอย่าชนไพลอนนะเนื่องจากว่าวันนี้ทีมงานเราค่อนข้างน้อยฮะถ้าท่านชนก็จะทำให้กีดขวางจราจรทำให้คันหลังเนี่ยจะลงได้ไม่เต็มที่ ออกจากเลนเชนแล้วเนี่ยเจอไพลอนสีแดง2ตัวต้องรีบแตะเบรกชะลอความเร็วครับ โค้งนี้นะฮะเลี้ยวขวาความเร็วไม่เกิน20นะครับต้องไหลช้าๆมาเลยครับเพราะว่าจะมีเพื่อนจอดรถ เตรียมตัวรออัตราเร่งอยู่นะครับเน้นย้ำนะตอนต้องช้ามากๆนะครับ จากนั้นครับเตรียมตัวยูเทิร์นทางซ้ายครับพยายามขับมาตีวงนิดหนึ่งโซนนี้นะครับเน้นย้ำเราจะใช้ความเร็วต่ำนะครับเราจะไม่ ลองตรงช่วงนี้นะครับ พอยูเทิร์นมาแล้วเนี่ยจะเจอไพลอนสีฟ้าอีกหนึ่งชุดนะครับฟ้าแดงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองอัตราเร่งนะครับสังเกตข้างหน้าครับนู่นเลยจะเจอไพลอนสีแดง2ตัวซ้ายและขวานะครับจะเป็นจุดที่เราทำการแตะเบรกเพื่อลองอัตราเร่งและการเบรกด้วยนะครับตอนนี้ไหลตามมาเลย การลองอัตราเร่งครับสามารถเหยียบคันเร่งสุดจากจุดเริ่มต้นมาได้เลยแต่พอถึงไพลอนสีแดงเนี่ยต้องทำการแตะเบรกชะลอความเร็วเยอะๆเลยนะครับให้ความเร็วเหลือไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วค่อยไหลไปต่อ ในส่วนของรถที่เป็น BMW i5 M60 นะครับจะมีระบบที่เรียกว่า Launch Control นะครับวิธีการทำก็คือให้เราปรับไปที่ My Mode ครับจากนั้นครับเลือกโหมดสปอร์ตแล้วก็นำเท้าซ้ายเนี่ยเหยียบที่ แป้นเบรกแรงๆและเท้าขวาเหยียบที่คันเร่งให้สุดครับหน้าจอจะขึ้นคำว่า Launch Control นะครับ แล้วก็รถจะมีเสียงสั่นๆนิดนึงเป็นการล็อกรอบนะฮะถ้าต้องการจะไปก็คือดึงเท้าซ้ายออกจากเบรกรถก็จะพุ่งไปนั่นเอง